ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะคะของกล้อง Total Station Sokkia SET-510 ตัวนี้ค่ะมาดูกันที่ปุ่มแรกนะคะ ปุ่ม On ค่ะจะเป็นปุ่มไว้สำหรับเปิดเครื่อง ค่ะเมื่อเราเปิดเครื่องกล้องขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการหมุนตัวกล้อง1รอบค่ะ แล้วก็หมุนเลนส์กระดก1รอบเพื่อเป็นการเซตค่าองศานะคะ ค่ะมาดูที่ปุ่มต่อไปค่ะ ปุ่ม รูปหลอดไฟตัวนี้จะเป็นการเปิดปิดไฟหน้าจอค่ะค่ะ ปุ่ม SFT ตัวนี้จะเป็นปุ่มไว้สำหรับเปลี่ยนหมวดการพิมพ์ค่ะ จากตัวเลขเป็นตัวอักษร ปุ่ม ESC เป็นปุ่มสำหรับออกจากคำสั่งหรือโปรแกรมที่เราใช้งานค่ะ ปุ่มฟังก์ชันเปลี่ยนชุดคำสั่งบนหน้าจอนะคะ ปุ่ม BS จะเป็นปุ่มลบข้อความค่ะ แล้วก็ วงกลมตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มลูกศรขึ้นลงซ้ายขวานะคะ ไว้สำหรับเลือก โปรแกรมหรือเลือกคำสั่งที่เราต้องการใช้งาน ปุ่มถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Enter ค่ะ ไว้สำหรับเข้าใช้คำสั่งหรือโปรแกรมที่เราต้องการ F1 ถึง F4 จะเป็นปุ่มไว้สำหรับกดเลือกใช้งานฟังก์ชันบนหน้าจอค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าจอกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะมีหน้าจอแสดงผล2หน้าจอค่ะค่ะในส่วนของหน้าจอจะแสดงค่า ได้ทั้งหมด3ค่านะคะ อันแรกบรรทัดแรกนะคะจะเป็นค่า h ค่า h ตัวนี้จะเป็นค่าระยะราบค่ะแล้วก็ ZA จะเป็นการแสดงค่ามุมดิ่งถ้าเป็น HAR จะเป็นค่ามุมราบด้านขวาค่ะค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนสัญลักษณ์บนหน้าจอกันนะคะ PC 0 ตัวนี้จะเป็น ค่าคงที่ของหน้าเป้าที่เราใช้งานนะคะ PPM จะเป็นสัญลักษณ์ของความกดอากาศค่ะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์แบตเตอรี่นะคะส่วนสัญลักษณ์ด้านล่างแบตนะคะตัวนี้จะเป็นการเปิดระบบ tilt sensor ของตัวกล้องไว้ค่ะแล้วก็ P1 จะเป็นสัญลักษณ์หน้าที่1ค่ะค่ะต่อไปเรามาดูในส่วนของชุดคำสั่งกันนะคะเริ่มที่อันแรกค่ะ dist ตัวนี้นะคะก็จะตรงกับ F1 ในคำสั่ง dist จะเป็นคำสั่งเกี่ยวกับการวัดระยะค่ะ ส่วน SHV จะเป็นการเปลี่ยนหน้าจอแสดงผลนะคะ ให้เป็นค่าระยะค่ะก็จะมีเป็นค่า slope ค่าระยะราบแล้วก็ค่าระยะดิ่งศูนย์เซตนะคะจะเป็นคำสั่งเกี่ยวกับการเซตศูนย์ที่มุมราบค่ะ F4 จะตรงกับ Call Call ตัวนี้ก็คือจะเป็นการเข้าใช้งานโปรแกรม Coordinate ค่ะ หรือการเก็บค่าพิกัด ค่ะ กดปุ่มฟังก์ชัน P2 ค่ะ ชุดคำสั่งของหน้าที่ 2 นะคะ ก็จะเปลี่ยนไปค่ะ F1 จะตรงกับเมนู ในส่วนของเมนูนะคะ ก็จะรวบรวมการใช้งานโปรแกรมของตัวเครื่องค่ะ ก็จะมีเป็นโปรแกรม Coordinate SO Offset Repetition MLM REM ค่ะ Resection Area ในส่วนของโปรแกรมพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนการใช้งานในคลิปต่อไปค่ะ F2 จะตรงกับทิวนะคะค่ะแล้วก็ F3 ค่ะ H angle ตัวนี้จะเป็นการกำหนดค่า backsight นะคะ ว่าเราต้องการจะใส่ค่า backsight เป็นหรือจะเป็นค่าพิกัดก็ได้ค่ะ F4 จะตรงกับ EDM นะคะ ในส่วนของ EDM จะเป็นการเลือกหมวดการวัดระยะ แล้วก็การตั้งค่าหน้าเป้านะคะ แล้วก็การเลือกชนิดของเป้าค่ะ ชุดคำสั่งที่ 3 นะคะ หน้าที่ 3 F1 จะตรงกับ MLM ค่ะ MLM จะเป็นการวัดระยะห่างนะคะ F2 จะตรงกับโปรแกรม Offset นะคะ F3 จะตรงกับโปรแกรม REC ค่ะ หรือว่าโปรแกรม Record ค่ะ ค่ะ ต่อไป F4 นะคะ จะตรงกับโปรแกรม SO ค่ะ ไว้สำหรับวางหมุดวางผัง แล้วก็ส่วนวิธีการปิดเครื่องของตัวกล้อง SET-510 ตัวนี้นะคะ ก็จะให้กดปุ่ม on แล้วก็ปุ่มหลอดไฟพร้อมกัน 1 ครั้ง ค่ะ เท่านี้ก็เป็นการปิดเครื่องเรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะแนะนำการใช้งานเบื้องต้นเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับกล้อง Total Station Sokkia SET-510 ตัวนี้นะคะ ตัวสินค้าเรารับประกันให้ 6 เดือนค่ะ ฟรี calibrate ให้ 1 ครั้งใน 6 เดือน ตัวกล้องนะคะ เรา calibrate มาให้พร้อมใช้งานค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองก่อนได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาขอรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้ค่ะที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ